เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม LINE Rangers เลยครับ อยู่กับผมคนเดิมมามาซาเกมมิ่งครับ วันนี้ ไอมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ตัวก็เตี้ย ฟันก็เหยิน ชื่อว่าโตโต้ฮะ เขาบอกว่าเขาอยาก cast เกม เหมือนผมบ้างอะ ผมก็บอกว่าจัดไปรออะไรล่ะ เขาก็บอกเดี๋ยวจะรอดูคลิปผมอะ แล้วเขาก็ จะอะไรวะ เดี๋ยว เขาก็ ลืม เออ ช่างมัน แค่นี้แหละ นี่เราก็ไปเล่นกันเลย อันนี้ก็เป็นลาย ใหม่นะ เราไปทำอะไร ไปดู PVP ก่อน โอ้โห อุ้ย ก็ แต่ละคนสุ่มได้ตัวโคตรกากเลยอะ ไม่เหมือนผม ไอโตก็กาก ไอโตโคตรกากเลย กากมาก ของเรา เราจะรอเวล8นะครับ มาแล้วเวล8ก็1,800นะ เนี่ยครับบาวตัวเดียวยังต้านอยู่เลยครับเทพ ทีเล็ก ต่อไปก็มิกู skill ดิ เออ นั่นแหละ เอ้า ไม่ใช่ skill นี้ เอ้า ตายหา ปล่อยมาตายหา นี่ไง โห ตัวไม่ใช่ย่อยนะ ราชาเทียบไม่ติดหรอก พูดอะไรวะ เอาไปเด้ เอาไปเด้ รออะไร ไปดิ ซอยยิกยิก ซอยขา โอ้ย ควายแปะ โตเตี้ย ด่าเพื่อนนะ กวนตีน นั่งตรงก็เล่นกวน อ๋อ จำได้แล้ว มันบอกผมว่า ให้ผมไปดูให้หน่อยว่ามันโหลดตรงไหน โหลดยังไง PVP แล้วก็ตีไปแล้ว ตีไม่เข้า ตีเข้า แต่ตีไม่ได้ เฮ้ย ตีได้ งง พูดอะไรวะ นี่ครับ เมื่อเช้าได้ 100 เพชร นี่ แล้วดูมัน มันโคตร มันโคตรเลย มันโคตรของโคตรเลย ไม่เป็นไรครับ มันสุกร์ ปลิง ทำอะไรดี ดูดิ กิลมันอันนั้นแตกยัง ยัง แล้วกูตีตัวไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย กูตีตัวนี้ แต่ละคนเล่นได้ทุกโคตรกาก ปึ๊บ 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 นี่ เราก็จะไปดูกัน นี่ Play Store นะครับ ให้พิมพ์ว่า TUY ค้นหา TUY อะไรวะเนี่ย นี่อะ ให้พิมพ์ไปว่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ พูดผิด ให้พิมพ์ว่า YUT นี่ครับ YouTube อันที่สอง ที่เป็นรูปเหมือนหัวใจ แล้วก็โหลดเอา นี่เลยครับ สอนวิธีการใช้นะครับ ง่ายๆ นี่โหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแอปสด แบบนี้ นี่ถ้าเราอยากลงคลิป แล้วก็กดอันนี้ เนี่ยที่มันเป็นลูกศร นี่เลย เนี่ยลูกศรตรงเนี้ย เนี่ยครับ แล้วก็กด